ตอนนี้นะคะ ก็ที่ฮ่องกงเป็นเวลาประมาณแปดโมงสี่สิบ จะเร็วกว่าเมืองไทยหนึ่งชั่วโมง
ง่ายเลยมันคือ
ใช่เหรอนั่นมันตัวเหรอ นี่ก็จะ ตอนแรกจะเข้าเซเว่นข้างโรงแรม แต่ปรากฏว่า วันนี้วันอาทิตย์เซเว่นปิด ทีนี้เซเว่นเขาก็ปิดวันอาทิตย์กันด้วย ใช่ครับ นี่อากาศก็หนาวมาก นี่นะคะ ก็อยู่ตรงนาธานโรด feel เหมือนแบบ มานอนอยู่แถว สยามแล้วตรงนี้ก็เป็น เซ็นทรัลเวิลด์ชิดลมประมาณนั้นนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไป ที่สถานี รถใต้ดิน จะไปไหว้พระที่วัดกังหันกันก่อน แล้วก็ ค่อยเข้าไปที่โอเชียนพาร์คอ้าวเราเจอเซเว่นพี่นัทเราเจอเซเว่นแล้ว เข้าเซเว่นซื้อขนมให้ลูกก่อนแล้ว
รีวิวอาหารเช้านะครับ ซีซีกำลังนั่ง กินข้าวปั้นอยู่นะครับ ที่เซเว่น อันนี้
นี่ราคาเท่าไหร่นะ
ยี่สิบสอง
ยี่ยี่สิบสอง ยี่สิบสองเหรียญ แล้วก็บวกสิบบาท ได้กาแฟร้อน
อ๋อ
แต่กาแฟร้อนเขาใกล้ใหญ่กว่าบ้านเรานะ
เออ
อร่อยไหมคะ
การเดินทางก็เดินทางง่ายมากนะฮะ จริงไหมครับ
เหมือนอยู่เหมือนอยู่กรุงเทพบ้านเราจริงๆ
ใช่
แล้วก็มีภาษาอังกฤษบอกตลอด คนฮ่องกงพูดภาษาอังกฤษเก่ง
มาก
คนแก่ก็พูด คนแก่ก็พูดเก่ง
ใช่ใช่
ใช่ป่ะคะ
ใช่ใช่เขาเคยถูก
อ่าใช่
อ่า อังกฤษเคยดูปกครอง สุดยอด
นี่นะคะ เราก็เข้ารถใต้ดินเรียบร้อยแล้ว จะไปวัดแชกงหมิวกัน ไปไหว้พระก่อนเช้านี้ เสร็จแล้วก็ จะเดินทางไปโอเชียนพาร์คกัน ซีก็พร้อมมาก พี่ซีคะ นี่เรามาอยู่ฮ่องกงได้หนึ่งวันแล้วพูดภาษาจีนได้ยังคะ
Five S S O S S
到達，請先讓車上乘客落車。前往荃灣的列車即將到達，請先讓車上的乘客下車。
ในที่สุดนะคะ แล้วก็มาถึงสถานีวัดชัยสิทธิ์แล้ว คนที่นี่ใจดีมากๆเลย เราก็ถามทางเขามาเรื่อยๆ แล้วเขาก็แบบว่าช่วย บอกว่าลงตรงไหน แล้วก็ในใน รถไฟก็มีคนลุกให้เบบี้ซีนั่งด้วย แล้วก็คล้ายๆคนไทยกรุงเทพบ้านเราเลย
อ่า เนี่ยมาถึงแล้วนะครับ
ใช่
ง่ายมากเลยไหมคุณแม่
โผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน ตามป้ายวัดไท่ชิงอย่างเดียว
อ่า
แล้วก็เก๋มาก
ยังไงครับ
มีห้าง Temple Mall ด้วยก็จะเป็นห้างของวัด
มีห้า โอ้โห
ถ้าบ้านเราเป็นจะเป็นตลาดใช่ไหมนี่จะเป็นห้าง
อ่า
อากาศตอนนี้ ถือว่าใหญ่เยือกเลยแหละ
เย็นฮะ
ถ้ากลางวันขนาดนี้แล้วกลางคืนคืนนี้จะยังไงเนี่ย
ใช่ โอ้โห แล้วขึ้นมาก็จะเจอ
ว้าวนี่วัดกังหัน
ก็มาถึงแล้วนะครับ วัดไทชิงนะฮะ
อืม
ซีก็กำลังจะ เอามือจับมังกร เอ้ย ไม่ใช่มังกรดิ โอ้
เขาให้ จุดธูป อธิษฐานหันหน้าออกใช่ไหมคะ
อ่า
หันหน้าออกหน้าวัด เสร็จแล้วก็ให้เอาธูปเนี่ยไปปัก
อ่า
ทุกอันเลย อันนี้คือเป็นวัดกังหันที่เชื่อว่าจะพัดสิ่งไม่ดี
ออกไป
ออกไปพัดสิ่งดีๆเข้ามา
อ่า
นี่ก็สังเกตว่าทุกคนก็จะเดินถือธูปกันมาเห็นไหมเยอะมาก
อ่า
มีคนเขาแนะนำจากใน Google พันทิป
อ่า
ให้ไปซื้อ ธูปตรงนู้นสามสิบแปดเหรียญ
อ่า ตอนหนึ่งชุด
ใช่ ใช่ให้อธิษฐานบอกแจ้งชื่อที่อยู่
อ่า
แจ้งฟ้าดินก่อนวัตถุวัตถุประสงค์ในการมาครั้งนี้ ก็คือ
โอเค ติดต่อ information ก่อน
inbox ใช่ใช่ใช่
โอเค นะครับ นี่ก็จะมีรูปปั้นสำริดนะ ใช่ เป็นทองสำริด โอ้ เป็นนักษัตรครบ สิบสองราศีเลยมั้ง
ใช่
นี่นะครับ ไป เดี๋ยวเราไปซื้อธูปกัน
อ่า อย่าไปเชื่อพันทิปมากนะคะ เพราะว่าคนไทยที่นี่บอกว่าไม่ต้องไปซื้อตู้ค่ะ เขามีให้หยิบฟรีตรงนี้ ไม่ต้องหาตัวแทนหมู่บ้านแล้ว อ่าไปที่ซีไปหยิบธูปกันใช้กี่ดอก ใช่ ตอนแรกเราว่าจะไหว้ด้วยกันแต่ซีเขาก็แบบว่าไม่ยอม ขอ ขอด้วยซีซีไปหาขอพ่อเดินไปหาขอพ่อเลยค่ะ ไปให้พ่อพ่อจุดให้ เห็นหลังของพ่อไหม เนี่ยเดินตรงไปทางซ้าย เห็นพ่อพ่อพ่อกำลังจุด โน่นโน่นโน่น
คุณแม่ก็ ทำการเสี่ยงเซียมซีนะฮะ ต่อหน้าเทพเจ้า ตรงนี้นะฮะ ดูครับเลขจะออกมาเป็นเลขอะไร ออกมาแล้วนะฮะ เลขอะไรครับ เซเว่นวัน
ชีฉืออี
ชีฉืออี้
นี่นะคะที่วัดแชกงหมิวพอเสี่ยงเซียมซีเสร็จนี่ ไม่ต้องไปหยิบกระดาษค่ะ สแกน คิว อาร์ code อ่านี่ก็ได้ <laughs> โอ้โหโอ้โห <laughs> นะคะสแกน คิว อาร์ code อ่านก่อนนะวันนี้แม่ได้เจ็ดสิบเอ็ดคุณพ่อได้ห้าสิบห้า
อ่าเริ่ม โอ้โหเขย่า วันนี้จะได้ <laughs> จะออกไหมเนี่ยหยิบมาอันหนึ่งดีกว่า เลขพิเศษ ซีซีจะหยิบเลขอะไรมาครับ ไหนดูซิเลขสองโอเคไปบอกแม่เลขสอง อ่ะ
แม่หนูได้เลขสอง
ปึ้ง เป็นไงบ้าง
มาสีเข้ามา
อ่า
พี่ซีหมุนนะคะ
เดี๋ยวซีซีบ้างครับ ปิ้ว เอาหมุนทีเดียวเหรอ
อืม
เดี๋ยวเราเดี๋ยววางแผน ไป อีกที่หนึ่งก่อน ไปเดี๋ยวเราจะไปที่
โอเช่ปลา
ที่ไหนครับ ไปไหนนะ
ใช่ปลาค่ะ
โอเคเนาะ
ยายยังไม่มี
ฝากอาส้มด้วยหนึ่งอัน ไป
อ่าข้าวมื้อเช้ามื้อแรกของเรานะคะก็อยู่ที่ ร้านแถวถนนนาทานะคะเป็นร้านข้าวแกง อันนี้ก็จะมีถ้าเลือก สามอย่างห้าสิบเหรียญถ้าสองอย่างก็จะสี่สิบเหรียญก็กินกันไปจุกๆน่าจะต้องอยู่ยาวนะคะมื้อนี้ก็กินทีได้ตอนเย็นเลย